พ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel มาครับมาครับ วันนี้เมนูเส้นครับ ขนมจีน ขนมจีนครับ น้ำยาน้ำเงี้ยวครับ โอ้ย ไม่เคยกินมานานนะครับ อันนี้ครั้งที่สองครับน้ำเงี้ยวครับ มาครับ นี่ สั่งมาครับสั่งมาครับ เอาทิชชู่หน่อย ข้างในเนี่ยห้องอะ ไม่ต้องมองข้างนู้นนะ
ทำไม ไม่รู้ว่ามันยังไง
นี่ครับ น้ำยาน้ำเงี้ยวครับโอ้โห แบบจนๆเลยครับนี่ แม่พี่น้อง โอ้ย ดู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  โอ้ย น้ำเงี้ยวนะครับ มีกระเทียมเจียวมาให้ด้วยครับ กับพริกทอด นี่โรยกระเทียมเจียวแล้วก็พริกทอดลงไปครับหักๆหน่อยครับพริก น่ากินไหมครับ
น่าจะผิดแน่เลย
ไม่ได้เผ็ดนะเขาใส่มะเขือเทศ น้ำเงี้ยวเนี่ย
ไหน
ที่มันสีแดงๆนั่นมันคือมะเขือเทศ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลีลาหน่อยนะครับ มีมะนาวเลยครับ บีบมะนาวลงไป แล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไปโอ้โห พอครับเดี๋ยวไม่เบิร์ดครับ สาธุไป มาครับแซ่บๆด้วยกันครับโอ้ยอันนี้คือมี ตีนไก่นะครับตีนไก่แล้วก็เลือดครับแล้วก็ หมูสับครับ
อืม
เงี้ยวดอกเงี้ยว ได้ ไม่กินแล้วมานี่ ไม่งั้นจะเรียกน้ำยาน้ำเงี้ยวเหรอ มันแพงนะกันอ่ะ ดอกเงี้ยวอ่ะ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องครับเต็มถาดอีกแล้วครับโอ้โห มาครับมาครับแซ่บๆด้วยกันครับโอ้โหเลือดชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
อืม
น้ำยาน้ำเงี้ยวอีกแล้ว ครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งสองครับ มาครับแซ่บๆด้วยกันครับใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายเข้ามาคุยกันได้นะครับ รับชมกันตอนกี่โมง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับมาครับ ติดคอครับเดี๋ยว
อืม
สดแรงไปหน่อย <laughs> มาครับ ใครที่ผ่านเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กตาดด้วยนะครับ กับข้าวบานๆครับแต่รับรองว่าอร่อยแซ่บนัวครับ พอแล้ว
อืมอืมอืม
<laughs> พริกแห้งขั่วเลยครับ อร่อยครับ ไม่เคยกินเลยสิ พี่กับข้างสองเนี่ย
เคยกินแต่น้ำเงี้ยว ที่ภาคเหนือ
อ้าว
มันคนละสีไม่ใช่สีนี้
สีนี้แหละ มันใช้ถั่วเน่าเหมือนกัน เนื้อมันจะมาจากไหนอ่ะน้ำเงี้ยว มันก็มาจากทางนู้นอย่างนั้นเนี่ย โดนลูกโดดเข้าไป เผ็ดเลยครับ ตอนเช้าฝนตกสง่าเลยครับจังหวัดตราดครับเขาว่าพายุเข้าครับจันตราดครับ <coughs> เห็นบอกว่า ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากครับ มื้อเที่ยงครับ น้ำเงี้ยว ดอกเงี้ยว เปื่อยๆเลยครับ แซ่บๆครับ
อืม
กินลูกโดดไปกินลูกโดดมาเผ็ดครับ กินลูกโดดออกก่อนครับไม่ไหวแล้วครับ
เอามือมา
ไม่เอา พริกแห้งขั่วครับไม่เผ็ดได้ไงครับ เอาครับ อันนี้เหลือแต่ผักแล้วครับ ก็เลือดของก้อนครับ ไม่ไหวแล้วครับ อิ่มครับ โอ้ยแซ่บครับ เอาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ กดกระดิ่งด้วยครับ บ๊ายบาย